บ่าวลาวคนหนึ่งที่อยากจะมาเห็นประเทศไทยนะเห็นความเจริญเห็นความอ่าเปลี่ยนแปลงนะครับ สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องทุกทุกท่านครับผมนะฮะบาโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้บาโบเองก็ถือว่าจะมุ่งหน้าไปอำเภอแม่จริมบ่พี่น้องนะฮะตามถนนหมายเลขหนึ่งสองสองห้านะฮะหลังจากที่มื้อเช้านี้บาโบเองได้เดินทางนะฮะออกจากนะฮะจังหวัดพิษณุโลกนะฮะมาจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะข้ามเขาพึ่งมาด้วยถนนหมายเลขสิบเอ็ดแล้วมาเชื่อมต่อเข้าถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะเพื่อจะมุ่งหน้ามาจังหวัดน่านนะฮะตอนนี้อยู่ที่ภูเขาเลยเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะเก็บภาพบรรยากาศทางขึ้นภูเขาของประเทศไทยมื้อนี้มากับบ่าวท่องเลยสำบายดีบ่าวท่องทักทาย
สำบายดีเบิดสุผู้สู่คน
เป็นได้ทางขึ้นภูเขาของประเทศไทยเจ้างึดงัวบ่
ว้ายมันก็สุดยอดเท่านั้นแล้ว อยู่บนภูเขาเห็นเบิดทุกอย่าง งามหลาย
ผ่านอำเภอสันติสุขมาแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะในเขตพื้นที่จังหวัดน่านบาวโบเองก็ถือว่าจะมุ่งหน้าไปที่น่าจะเป็นน้ำบูนนะพี่น้องน้ำปูนนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดธุระของตัวเองผ่านไปไกลมากนะฮะเห็นถนนหนทางโอ้โห ตามไหล่เขาทุกท่านเอ๋ยนะฮะด้านหน้าของบาวโบเป็นทางลาดยางอย่างดีนะฮะแลนตามไหล่เขานะฮะสองข้างทางนะฮะเป็นถนนสองเลนสวนกันนะครับพี่น้องครับนะฮะมีเส้นแบ่งจราจรชัดเจนนะฮะหลักกิโลเมตรก็ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวไปไกลๆเห็นภูเขาสูงใหญ่พี่น้องเอ๋ยนะฮะประเทศไทยเพิ่นสร้างแท้นะฮะอนุรักษ์นะฮะต้นไม้ไว้ให้ลูกหลานต่างกับประเทศเพื่อนบ้านนะฮะตัดต้นไม้ไปขายโอ้ยบ่าวทองเอ๋ยเห็นถนนหนทางแล้วบ่าวทองคิดว่าดีบ่เนี่ยได้ซ้ำเนี่ย
มันสุดยอด ดี ขนาดเลย ยาดล่างอย่างดี
ขนาดทางเข้าป่าเด้พี่น้องเอ๋ยนะครับย่างขนาดนี้นี่คือถนนบ้านนอกนะฮะหรือว่าถนนชนบทของประเทศไทยนะครับถนนที่ ขึ้นภูเขาเข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ ไฟฟ้าเขาถึงเนี่ย
เออ ขนาดอยู่อ่านอกแล้วนี่ยังมีไฟฟ้านี่ ไฟฟ้ากับไฟฟ้าสามเฟสพู้นเดะนี่
สุดยอดขนาดไหน
เออ สุดยอดขนาดใด
พี่น้องเบิ่งไป เบิ่งไปนี่คือถนนราดยางอย่างดีนะฮะมาโบเห็นแล้วก็ถือว่าประทับใจเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหดีใจแทนประเทศไทยเพิ่นก็ถือว่ามีหน่วยงานที่เบิ่งแยงนะครับประชาชนอย่างดีนะฮะสร้างถนนลาดยางนะฮะบ่ลาดยางกะคอนกรีตนะฮะเพื่อเป็นการเดินทางสะดวกสบายสัญจรของชาวบ้านนะฮะหรือว่า ผู้ที่ปลูกพืชเกษตรกรนะครับปลูกว่าสิเป็นผลไม้เนาะพี่น้องเนาะพืชทางการเกษตรข้าวโพดนะฮะ และก็จะเห็นนะฮะโอ้โหป่าไม้เขียวงามเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะสวัสดีทักทายทุกท่านอีกเทื่อนึงนะฮะบาโบจะมุ่งหน้าไปที่บ้านฝายนะฮะตำบลแม่จริมบ่พี่น้องเอ๋ยนะตำบลแม่จริมจังหวัดจังหวัดน่านนั่นเองนะฮะเป้าหมายบาโบจะไปที่น้ำบูนนะฮะตอนนี้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศของการเดินทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นป๊าดบ่าวทอง ด้านซ้ายก็เป็นคอนกรีตได้
อืม
นี่คือเขตชุมชนที่บ่าวโบ้ได้เดินทางผ่านนะฮะสองข้างทางจะเป็นบ้านของประชาชนนะฮะชาวบ้านที่เพิ่นอาศัยอยู่นะบริเวณริมเขาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะบ่าวโบเองก็บ่ฮู้นะฮะว่าเพิ่นประกอบอาชีพอีหยังเนาะอาจจะเป็นชาวสวนนะฮะแล้วก็ที่ว่าปลูกพืชนะฮะที่เป็นเศรษฐกิจนั่นเอง ดีหลายพี่น้องเอ๋ยนะฮะประเทศไทยเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะไปผ่านไปไกลมากนะฮะถนนดีไผๆก็อยากเห็น ถนนดีไผๆก็อยากมานี่แหละคือประเทศไทยเอ้ยได้ครึ่งหนึ่งส่ำนี้ดีบ่อ้าย
ดี
โอ้โห
สุดยอดเลย
เอาจั่งซี้อ้ายให้อ้ายเล่าถึงความ
นี่
ความที่อ้ายเคยใช้ถนนที่บ่ดีและก็มาเห็นถนนดีแบบนี้ ถ้าเป็นบ้านอ้ายถนนดีแบบนี้บ่
บ่ติด
บ่ติดบ่ติดนี่คืออิหยังอ้าย
มันเทียบกันบ่ติดดอก
โอ
อีห้ลีนี่ โอ้ย เว้าจักหน่อยก็สิว่าประจานอีก
โอ
เบิ่ง้เอาก็แล้วกัน
ย
ว่ามันดีส่ำใด เปรียบเทียบ เปรียบเทียบกันบ่ติด
ขนาดอยู่ในภูเขาเนี่ยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นขนาดอยู่ภูเขาเนี่ย
อยู่ในภูเขาอยู่ในป่าซอกหลืบเนี่ยพี่น้องนะก็ยังมีชุมชนใหญ่ๆ
อันเนี้ยถนนอยู่ภูเขาก็ยังลาดยางเด้ แถมขึ้นอีกภูเขาแบบถนนแบบเขาไปสวนเขาแฮ่งเทคอนกรีตได้น่ะ
ป๊าดโธ่
บ่ดีส่ำใดเพราะว่าเขาเทคอนกรีตนี่คันเขาขึ้นภูเขาแบบสูงๆเขาเทคอนกรีตนี่ เพื่อบ่ให้อ่าล้อรถมันลื่น มันมื่นเพราะว่าคอนกรีตมันสิเกาะยางรถเด้
อืม อืมแบบนั้นบ่อ้าย
แม่น
นี่คือเขตบ้านนอกต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อบ่าวโบเองอยากสื่อให้เห็นถึงวิถีเนาะพี่น้องเนาะวิถีชาวบ้านที่เพิ่นปลูกบ้านเรือนนะฮะอยู่ตามภูเขานะแล้วก็มีถนนหนทางเข้าทั่วถึงอย่างดีเด้ถนนดีนี่อ้ายว่าดีอิหยังแหน่
มันดีหลายอย่างเด้
อย่างเช่นเอาตัวอย่างหนึ่งอะ
หนึ่งถนนดีสัญจรก็ดีไปมาง่ายสะดวก
อา อา
สอง สองนะการค้าการขาย มันก็ไปทั่วไปถึง อย่างเช่น
อืม
พวกหน่อไม้เอ้ยผลไม้ พวกพืชต่างๆที่เกษตรกรเขาปลูกนี่ แบบว่าผู้ใดก็อยากมา ผู้ใดก็อยากซื้อแบบว่า คนที่เขามาซื้อนี่เขาสิมารับซื้อเอง เขาบ่ต้องไปให้มันเมื่อยให้มันยากอะนะเพราะว่าทางมันสะดวกสบาย เขาวิ่งมาเอาเองถึงที่จั่งซี้
โอ้โฮ
นะ นี่เห็นบ่เขาปลูกนี่ มันสิมีข้าวโพดเอยมันสำปะหลังเอยลำไย ทุกอย่างมีทุเรียนนำทุกสิ่งทุกอย่างผลไม้ที่เขาขายได้เนี่ย เขาปลูกเบิด แต่ทางเขาดีนี่ แต่พวกนายทุนเขาก็สิมาซื้อเอง เขาบ่ต้องไปขายบ่ต้องเมื่อย เขาสิมารับเอาถึงที่นี่ เพราะว่าทางมันสะดวกสบายแล่นแบบ โอ้กระกระจุกกระจุยกระเจิงกันแหละ
ปาดเบิ่งทางหน้าติละอ้าย
โอนข้างหน้าเนี่ย
อีพ่ออีแม่เฮ้ยทางคือดีแท้เนาะทางคือดีแท้เนาะหนทางดีการเข้าถึงหน่วยงานก็ดีเด้อพี่น้องเอ๋ยนะครับการติดต่อราชการก็ดีนะฮะบ่ว่าสิเป็นโรงพยาบาลเดินทางไปปัวปิ่นปัวรักษาก็ถึงมือหมออย่างท่วงทันเด้พี่น้องเอ๋ยนะนี่คือข้อดีของถนนเด้นะฮะอ้าโธ่
แม่น
ไอ้ทองเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย อ่อนซ้อนน้ำบ่อ่อนซ้อนน้ำบ่ถนนเมืองไทยมองไปเห็นภูเขา แต่ว่าภูเขาคือจังหัวโล้นเนาะทุกท่านเอ๋ยนะฮะ นี่เป็นหนึ่งเส้นทางเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะอาจจะเป็นเส้นทางธรรมชาตินะถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาเที่ยวนะฮะบอกได้เลยว่าแนะนำเส้นทางนี้บอกได้เลยว่าโอ้โห ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะสำหรับอ่าเส้นทางธรรมชาติ จากอำเภอสันติสุขไปแม่จริมเนาะพี่น้องเนาะอีกหกกิโลเมตรถึงแม่จริมนะฮะบาวโบอ่านถึงหรืออ่านผิดนะฮะบนถนนหมายเลข บนถนน ทางหลวงแผ่นดินเนาะพี่น้องเนาะชนบทนะฮะหมายเลขหนึ่งสองสองห้าจากแม่จริมไปที่ จากอำเภอสันติสุขไปแม่จริมโอ้ยบ่าวโบเองก็บ่ผิดบ่ถูกเด้พี่น้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ บ่าวโบเองจะรีวิวไปจนฮอดนะฮะเขตพื้นที่ของแม่จริมนะครับแล้วบ่าวโบจะต่อพื้นที่ไปในเขตพื้นที่ของอำเภอน้ำบูนนะน่าจะเป็นน้ำบูนหรือน้ำปูนนี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะโดยความที่ตัวเองบ่เคยไปนะโดยความที่ตัวเองบ่เคยมา อยากเห็นอยากพ้อเห็นแล้วก็อยากถ่ายทอดเรื่องเล่าให้ผู้อื่นได้เห็นนำนั่นเองนะฮะ มา ก็อีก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 บทความหนึ่งนะฮะต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี บางท่านนะที่เพิ่นตั้งความหวังไปกับบาวโบเนาะว่าอ่าถ้าบ่ฮู้ข้อมูลอย่ามารีวิวถ้าบ่ฮู้ข้อมูลอย่ามาเว้านะครับจะเกิดความเสียหายเอาซั่นต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่ามาในเชิงท่องเที่ยวก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะสิ่งไหนที่บ่ถูกสิ่งไหนที่บ่ดีก็ฝากทุกท่านแนะนำเป็นบทเรียนบทสอนกันแล้วกันนะบ่าวลาวคนหนึ่งที่อยากจะมาเห็นประเทศไทยนะเห็นความเจริญเห็นความอ่าเปลี่ยนแปลงนะฮะเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของตัวเองเอาเฮ้ยเดินทางไปต่อกันแล้วกันนะครับอยู่กลางป่ากลางดงก็ยังมี ถนนหนทางที่เป็นลาดยางอย่างดีมีป้ายบอกทางมีป้ายจราจรชัดเจนเด้อทุกท่านเอ๋ยนี่แหละคือเส้นทางของประเทศไทยเดินทางไปต่อน้ำบาวกันแล้วกันอีกบ่ไกลอีกบ่โดนนะฮะอีกบ่กี่กิโลเมตรก็ฮอดเขตพื้นที่ของอำเภอแม่จริมนะฮะท่านผู้ชมครับ แม่จิมบอกพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่จังหวัดน่านเลี้ยวขวานะครับแม่จิมไปทางซ้าย เป็นเส้นทางที่เดินไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขตพื้นที่ของบ้านนาบัวเด้พี่น้องเอ๋ยนะครับ พื้นที่ของจังหวัดน่านถนนทางดีคักดีขนาดดีเกินขาดนะพี่น้องนะดีอีหลีอีดีอลอนะฮะดีคักดีกระเดียดีกระดอ โอ้โห บ่มีหลุมบ่มีบ่อเลยเด้พี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ล่ะนะฮะเลี้ยวขวากลับไปทางจังหวัดน่านเลี้ยวซ้ายกลับไปทางแม่จิมพี่น้องแม่จริมนี่คือกมที่สองนะฮะจะไปน้ำปูนเนอะพี่น้องเด้ออีกสามสิบห้ากิโลเมตรถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกแปดนะพี่น้องนะอีกห้ากิโลเมตรถึงแม่จิมบาวโบ้ก็จะรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งให้ได้เห็นถึงถนนธรรมชาติป่าไม้ของประเทศไทยนะฮะเพิ่นสร้างถนนเพิ่นบ่ได้ตัดต้นไม้เด้ทอง
เออ
เบิ่งที่ไหนหน่วยงานเพิ่นก็ต้องดูแลนะต้นไม้ไว้อย่างดีเลยเด้อันนี้ห้วยแม่จิม
ปลูก ปลูก ปลูกอีกต่างหาก
ปลูกไว้นะฮะเพื่อเป็นธรรมชาติเพื่อฟอกอากาศนะฮะต้นไม้ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศอีกอย่างหนึ่งเด้ต้นไม้มีอากาศก็ดีได้มลพิษก็บ่มีเด้
อืม อืม
นี่แหละที่บาวบูเกริ่นไปก่อนหน้านะครับประเทศไทยเพิ่นสร้างต้นไม้นะอนุรักษ์ปลูกต้นไม้นะปลูกเพิ่มปลูกไว้นะแต่ประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นเน้นตัด <laughs> ตัดอะไรก็ไปจำหน่าย
อืม
โอ้โหกะสิก็เป็นแนวทางในการรับชมกันแล้วกันท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะนี่คือประเทศไทยนี่คือเมืองไทยอยากให้เห็นนี่ก็คือวิถีชนบทนะพี่น้องนะจักบาวโบเบาพิษหรือเบาถึงนะครับเพราะว่าถนนนะฮะเพิ่นบอกว่าทางหลวงชนบทนะ
อา
ทางหลวงชนบทนะเพิ่นเขียนไว้ได้
อา
ทางหลวงชนบทบาวโบก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นชนบทนะแถวนี้
เออ ก็สิแม่นหั้นแหละ เขาเขียนว่าจั่งซั้นเนาะ
โอ้โห ขนาดนี้เลยบอกพี่น้องเอ๋ยนะฮะชนบทของประเทศไทยมันขนาดนี้มันดีขนาดนี้เลยบอกพี่น้องเอ๋ยนะอ้าโธ่เดินทางไปต่อพี่น้องเอ๋ยนะสิ่งใดที่ท่านผู้ชมอาจจะเคยผ่านอาจจะหลายสิบปีย้อนไปหรือว่าอาจจะบอกกี่เดือนผ่านมาได้เห็นถึงถนนเส้นนี้ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการอ่าย้อนเนาะพี่น้องเนาะย้อนแนวคิดหรือว่าย้อนความทรงจำของทุกท่านวันนี้บาโบได้มาแล้วเนี่ยช่วงของอ่ากลางกลางเดือนเดือนหานะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะอืมอันนี้ก็จะเป็นเขตหมู่บ้านแล้วด้วยไอ้เอ้ย
อา อืม
บ้านหนองบ้านหนองแดงใหม่เนี่ยบ้าถนนนะโอ้โหอ่ะอย่างดีเลยเบิ่งที่ไหนเส้นแบ่งจราจรอ่ะชัดเจนเด้เห็นบางพื้นที่นะที่ข่อยได้กลับบ้านเขาจะเห็นถนนบ้านบ้านเฮาก็บ่มีเส้นแบ่งจราจรแบบนี้หรืออาจจะลึบลึบลบไปแล้ว
หนองแดงใหม่ อา บ่มีบ่มี บ่บ่ บ่ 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 มันตั้งบ่มี
บ่มีบ่อ้าย
ตั้งบ่มี
โอ
เนี่ย
้
ขนาดทางเขาสวนเลนกันนะ เขายังเฮ็ด อ่า เลนไผเลนมันนะนี่
โอ
ขนาดทาง้สวนบ้านเรานี่
ย
ว้าย มันบ่มีฮอด โอ้ย งัวเลยแหละ
แม่นบ่อ้าย
แม่น
เอ้า
ผู้ใด คันผู้ใดไอ้ขับรถบ่แข็งนี่ ฮ้วย โชะโลด ตำกันตาย
ก็ได้เบิ่งได้เห็นเนี่ยได้เบิ่งได้เห็นเพื่อเป็นแนวทางในการพี่น้องเอ๋ยนะฮะอยากให้เห็นถึงความเจริญของประเทศไทยนะฮะ
แม่น แม่น
นี่คือถนนบ้านนอกชนบทของประเทศไทยเพิ่นยังสร้างขนาดนี้ถ้าตัวเมืองใหญ่สิขนาดใดท่านผู้ชมลองคิดเบิ่งกันแล้วกันโหเดี๋ยวไปไกลๆเห็นภูเขาถัดจากภูเขามาเป็นหมู่บ้านนี่แหละผู้คนนะฮะใช้ชีวิตกับธรรมชาตินะเด้คู่กันเลยเด้
อืม
มีธรรมชาติก็มีชีวิตเป็นว่า
แม่น
ธรรมชาติดีชีวิตก็ดีเอาลาดยางอย่างดีโอ้เดี๋ยวเห็นพระธาตุมองไปไกลๆอันนี้จะเป็นห้วยแหวนอ๋อถนนตลอดยาวเลยที่เราถ่ายคลิปมาถนนดีตลอดเส้นทางเลยเด้
อา
อ๋อเอาเดินทางไปอีกพี่น้องเอ้ยเดินทางไปอีกบ่าวทองกับบ่าวโบจะไปถ่ายคลิปวิดีโอจุดใดที่เป็นจุดสวยๆเป็นจุดงามๆเป็นจุดที่ตื่นตาตื่นใจฝากพี่น้องไว้เบิ่งน้ำอีกเด้เบิ่งน้ำอีกเด้
อยู่เมืองน่านนี่คันเว้าเรื่องถนนนี่ มันงามทุกจุดทุกหม้อง เพราะอิหยัง เพราะมันเป็นภูเขา
อืม
มันงามนำวิวนำภูเขานี่แหละ บรรยากาศมันได้
เข้ามาในตัวเมืองใหญ่เลยเด้อ้ายซีเลนเนี่ยอ้าย
เป็นสี่เลนแล้ว
อ๋อโธ่
อ๋อ ฝั่งละสองเลนเนาะ
นี่คือตัวอำเภอนี่อ้าย
อา
อำเภอแม่จริม
นี่ เขากั้นเดะ กั้นกลางเดะนี่ กั้นกลางเดะนี่ สองเลน
อย่างดีเลยเนาะ
ทางสวนกัน แต่ว่าเขากั้นกลาง
แบ่งเส้นแบ่งจราจรไว้อย่างดีเลยอ้าย
แบ่งเส้น อย่างดี
เห็นแล้วก็โอ้ยประเทศไทย
แล้วก็เขาเขียนใส่ในถนน ในชุมชนก็สิลดความเร็ว เขาจึงเขียนบอก
ป้ายเตือนบอก
เตือนบอก
เตือนผู้ขับขี่
แม่น ลดความเร็วเขาว่า
ให้ลดความเร็ว
ในชุมชนลดความเร็ว
เอ้ย
แล้วก็สิมีขีด
ขึ้นมาด้านบนแล้วพี่น้องเอ๋ยฝั่งนี้จะเป็นนี่คือสถานีตำรวจแม่จริมพี่น้องเอ๋ยมาโบเองก็ถือว่าได้บันทึกภาพการเดินทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปบาโบเองก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางที่จะไปไสกันแล้วแต่ฝากตอนทุกท่านอีกทีนึงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยสำบายดีสวัสดีครับบ่าวทองสบายดี
สบายดีครับ